ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าสู่วิชาประวัติศาสตร์ เรื่อง ยุคประชาธิปไตยด้านเศรษฐกิจ สมัยรัชกาลที่ 7 เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างหนัก เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำ ส่งผลกระทบในด้านต่างๆ เช่น เกิดปัญหารายได้และรายจ่ายของรัฐไม่สมดุลกัน รัชกาลที่ 7 ทรงเร่งแก้ปัญหาทางการเงินของประเทศ ดังนี้ ทรงตัดงบประมาณรายจ่ายในราชสำนัก ลดงบประมาณรายจ่ายส่วนพระองค์ เพิ่มภาษีสินค้าฟุ่มเฟือย และทรงสละราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อพยุงเศรษฐกิจ นโยบายเศรษฐกิจชาตินิยมในสมัยนายกรัฐมนตรีจอมพลแปลกพิบูลสงคราม สนับสนุนและส่งเสริมให้คนไทยใช้สินค้าไทยในการอุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นที่มาของคำขวัญที่ว่า ไทยทำ ไทยใช้ ไทยเจริญ และออกกฎหมายอาชีพสงวนไว้สำหรับคนไทย นโยบายเศรษฐกิจทุนนิยมโดยรัฐ ในสมัยนายกรัฐมนตรีจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ มีการมุ่งเน้นส่งเสริมการลงทุนโดยรัฐ ส่งผลให้เกิดรัฐวิสาหกิจจำนวนมาก และมีการประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรก ในพุทธศักราช 2504 งานมอบหมายสัปดาห์นี้ให้นักเรียนทำใบงานที่ 9 ตอบคำถามให้คุณครู 3 ข้อ และตกแต่งชิ้นงานให้สวยงาม ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้ยุคประชาธิปไตยด้านสังคม ขอให้นักเรียนติดตามรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ